คุณจิติมาครับวันนี้ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็นัดสมาชิก เพื่อพิจารณาเขียนเป็นรายมาตราค่ะโดยก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนและผู้สังเกตการเข้าร่วมรับฟังในการประชุมค่ะ โดยวันนี้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสมาชิกประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราภายหลังจากที่คณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณายกร่างเป็นรายมาตราแล้วเสร็จนะคะและถือเป็นวันแรกที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้ารับฟังแต่ก็มีกฎเกณฑ์ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะอาทิห้ามนำเสียงช่วงที่มีการถกเถียงหรือการอภิปรายออกอากาศรวมถึงห้ามระบุชื่อสมาชิกที่มีการถกเถียงในมาตรานั้นๆนะคะทั้งนี้ที่ประชุมได้ให้สมาชิกกรรมาธิการได้อภิปรายเป็นรายมาตราแบ่งออกเป็น4ภาคดังนี้ค่ะภาค1พระมหากษัตริย์และประชาชนภาค2ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองภาค3นิติธรรมศาลและองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและภาค4การปฏิรูปและการสร้างความปรองดองซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเสนออภิปรายในหมวดที่1บททั่วไปโดยเฉพาะในมาตรา3มีการถกเถียงในเรื่องอำนาจอธิปไตยที่มีการเสนอให้ระบุว่าองค์กรอิสระส่วนหนึ่งของอำนาจอธิปไตยได้ขณะที่มาตรา 5 มีการถกเถียงเรื่องการคุ้มครองถึงรัฐธรรมนูญที่มีต่อประชาชนชาวไทยโดยในการเสนอว่าไม่จำเป็นจะต้องระบุว่าความเป็นเพศและเหล่ากำเนิดของประชาชนเพราะทุกคนถือเป็นคนไทยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะขณะเดียวกันทางด้านนางถวิลวดีบุรีกุลประธานคณะอนุกรรมาธิการมีส่วนร่วมและรับฟังความเห็นของประชาชนในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็เปิดเผยค่ะว่าในวันที่ 17 ถึง 18 มกราคมนี้คณะอนุกรรมาธิการนะคะก็จะลงพื้นที่รับฟังความเห็นประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีและในวันที่ 24 ถึง 25 มกราคมจะลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเพื่อให้ประชาชนร่วมกันแสดงความคิดเห็นออกแบบประเทศไทยอาทิรูปแบบการปรองดองโดยจะได้ข้อเสนอมาสรุปในชั้นกรรมาธิการยกร่างและเชื่อว่าทุกฝ่ายจะร่วมเสนอความเห็นที่ไม่เกิดความขัดแย้งเพราะทุกฝ่ายอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันค่ะ
ในเวทีแบบนี้เนี่ยมีความคิดเห็นที่หลากหลายเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ความหลากหลายของความคิดเนี่ยได้มีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศการปฏิรูปประเทศครั้งนี้รวมทั้งการยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เพราะฉะนั้นกติกากลางเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้เช่นต้องฟังกันเป็นหลักนะคะฟังด้วยความเข้าใจไม่ชี้หน้าว่ากัน เห็นต่างก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วก็พูดกันทีละคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างไรก็ตามในส่วนของการเปิดรับฟังความคิดเห็นในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในชั้นของอนุนะคะก็จะเปิดรับฟังไปจนถึงปลายเดือนมีนาคมค่ะก่อนที่จะนำบทสรุปทั้งหมดมาเขียนเป็นรายมาตรากว่า 200 มาตราให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 17 เมษายนนี้ก่อนส่งไปยังสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะพิจารณาแก้ไขต่อไปค่ะคุณจิติมาคะ